<laughs> ทำไมกูถึงได้สนใจ map อะไรแบบนี้วะ <laughs> เย้ ปีกนางฟ้า ปีกนางฟ้าเฮ้ยบีเลยมีมังกรมีปีกเลยนะ หลังจากไม่ปีกตั้งนาน เอาอะไรก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามากันอีกแล้วนะกับช่องเออ มังกรมีปีกเพิ่งมีปีกเมื่อกี้เลยอ่ะโอ้ กูเข้าใจเหตุผลที่กูเลือกแบบนี้มาเล่น เพราะว่า เพราะว่าจะได้บินได้ไงในสายก็เป็นมังกรมาตั้งนาน <laughs> เออแล้ววันเราอยู่กันในแบบของเออเออ ปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมาจาก tower อืม กูก็ไม่รู้มันจะทำไปทำไมเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเพื่อสานฝันการเป็นเอ่อ มังกรของผมนะนะผมจะ ทำสิ่งสิ่งนี้ ก็คือการเล่นแบบนี้แหละ <laughs> เอาละอันดับแรกคือเราต้องทำยังไงอ่ะมันมีซอมบี้โบกมือตรงนี้ด้วยแล้วสามารถ talk มันได้ไหมเฮ้ยสามารถ join the Lego เลย เฮ้ยเอ้ากูจอยมาแล้วจอยมาที่ไหน <laughs> กลับไปก่อนได้ไหม กลับไปก่อนเออ <laughs> กูจะกลับไปได้ยังไงวะ เดี๋ยวฝึกคือขออนุญาตเล่นแบบปกติก่อนได้ไหมเอออย่าเพิ่งไปอีเวนต์อ่ะคือตอนนี้ยังไม่ไม่ยังไม่คุ้นเกมอ่ะเข้าใจไหมอันดับแรกอ๋อเขาชี้ให้เราตรงนี้ปีนขึ้นไปบนนี้โอ้โห ไม่สามารถ auto เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวนะ ก็บอก map จะมีแค่นี้อ่ะ <laughs> เอาละระหว่างที่มันเป็นเรามาดูเนี่ยดีกว่ามี lucky รุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เลยเออจะไม่โกงไปหน่อยร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เออไม่สน <laughs> ไม่รู้โกงหรือไม่โกงแต่ว่าถ้ามันให้ฟรีก็เอาอะนะอะไรมีอะไรให้เราทำอีกโอ้มีฟรี gift นี่ไง gift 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 เฮ้ยนี่คืออะไรอะ เราสามารถคุยกับมันได้ไหมโอ้สามารถกระโดดได้แต่เรือไม่กระโดดตอนนี้ฮ่า ไม่โดดเฮ้ย เฮ้ยมันปีนเร็วจังวะมันมัน มึงเป็นซูเปอร์แมนหรือเอ้ยมึงเป็นสไปเดอร์แมนหรือเอ้าไปแล้วเฮ้ย โป้เหรอไอ้บ้า เป็นเป็นไปไม่ได้ที่มันจะปีนเร็วขนาดนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้หรอกนั่นแหละผมว่าเรามาจุดหมายแค่นี้ก็พอนะกระโดดโอ้กระโดด ไอ้ แค่นี้เหรอ คือ กูมากระโดดแค่นี้นะ โอ้เรามีปีกให้ซื้ออ๋อนี่มันจะบวกความเร็วจากปีกที่เราซื้อใช่ไหม เออตอนนี้เป็นตะเกียบบาทโอ้ร้อยกว่าบาทได้อยู่มันต้องปลดล็อกไปทีละขั้นด้วยนะเอาหมดตังค์แล้วตอนนี้ <laughs> หมดตังค์แล้วตอนนี้ ดูดิมันจะเร็วขนาดไหนวะเดยวปีโอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมากเฮ้ยมัน <laughs> กูผมไม่เรียกมันว่าปีนขอเรียกมันว่าบินแล้วกันนะเอาละขออนุญาตใช้เอ่อ speed boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ไอ้บ้า <laughs> แม่มันเล่นไอ้เหี้ยเขามาเล่นอะไรกันน่ะ <laughs> เขามาเล่นอะไรกันน่ะ
Five minutes later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนกูจะตามทันอยู่เลยทำไมอยู่ๆมันเร็วขึ้นวะปีกของฉันคนนี้ไปไม่ถึงอย่างนั้นเหรอ รู้ว่าแต่ข้างบนนั้นมีอะไรอ่ะมันเหมือนมีเอ่อหอคอยสักอย่างบนเฮ้ย <laughs> น่ากลัวจังเลยอ่ะเอาเป็นว่าเราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ จำเลย เฮ้ย สู้ด้วย เฮ้ย ไหนซื้ออะไร อืมซื้อมาหนึ่งอัน ขอไข่ที่ดีที่สุดในจักรวาลเอ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเปิดมาระดับ Impossible กูยังไม่ได้ใช้น้ำยาทุกคนผมยังไม่ได้ใช้น้ำยานะไอ้บ้า คือกู กูมีดวงกับเกมแบบนี้ <laughs> ไมค์เซตดิน้อง พี่ขอจำแจม เฮ้ย legendary เลย ออกง่ายไปเปล่าอันต่อไปต้องเป็นระดับ mythic แล้วไหมอ่ะ เฮ้ยแลเลย ไม่น่าลบมากล่ามหายเลยนาง เอาละเดี๋ยวผมไปฟาร์มอีกสักนิดหน่อยแล้วกันอุ้ยไอ้บ้าเร็วมากเร็วมาก <laughs> เฮ้ยเร็วมากเร็วมากเว้ยแต่ สัตว์มันบวกแล้วบวกเงินหรอเหรอนึกว่าบวก speed อีกเอาแต่ไปว่าเดี๋ยวไปฟาร์มอีกสักนิดนึงแล้วกันนะแล้วค่อยแบบกลับมาจอยอีกทีนึงอ่ะแล้วก็จะไปดูอีเวนต์เลโก้เลยดูเหมือนจะมีอีเวนต์ที่แบบจำกัดนะเฮ้ยคือถ้าเราทำอีเวนต์ได้เราจะได้เป็นแฟรงกิ้งสไตล์เหรอเฮ้ย แม่งคนละตัวเลยเหี้ยโอ้แม่เจ้าบวก ห้าพันเค แต่เลี้ยงอะไรกันนี่อ่ะ โอ้ยยิ่งสูงยิ่งช้า ความดันโอ้วิ่งไปไวมากไม่ไหวไม่ไหวเราเราไปสูงกว่านี้ไม่ได้มันช้าเกินไปเราเราออกมาได้สู่ชั้นบรรยากาศแล้วตอนนี้คือไม่ไหวละ ขออนุญาต land ลงตรงนี้เลยกันเฮ้ย บินไปเลยลูกพ่อ เอ้ย ใส่มือเลยอ่ะมันจะเต้นทำไมวะเมื่อกี้กูเห็นนะ อืมอัพไป กูอัพทีโคตรแพงเลย กลายปีกนางฟ้าตอนนี้ ปีกนางฟ้ามาแมว เฮ้ยสองพันกับห้าพันสั่งนี่นะ นี่ไงซื้อเลย เราจะเก็บน้ำยาร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ใช้ตอนไหนดีทุกคนเออตอนนี้เรามีน้ำยาร้อยเปอร์เซ็นต์ กี่นาที ไม่ไม่บอกนาทีวะไม่กล้าใช้อ่ะคือของมันดีอ่ะ อืม ขอสี่เปอร์เซ็นต์แน่นๆ เฮ้ยได้ rare แพนด้า ไม่เห็นดูเก่งตรงไหนเลยวะ <laughs> ขอ mythic ดิ เฮ้ยโอ้โห ครั้งสุดท้ายมันก็ให้ตัวที่ไกลที่สุดกูมา ควรดีใจไหมเนี่ย โอ้เฮ้ยสามารถนี่ไงแคมทูบิ๊กเลย โอ้โอ้ my god โอ้ my god นี่ไงโอ้โห สวมใส่ที่ดีที่สุดก็ที่ดีที่สุดก็ตัวเดิม <laughs> ที่ดีที่สุดก็ตัวเดิมอ่ะเอาแหละผมว่าเราไปตรงนี้กันดีกว่านี่ ไปเอาแฟรงกี้สไตล์เอาสุดฮีฮี จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกันกับแฟรงกี้สไตล์ก็แค่พูดเป็นกันแหละเราจะมาจอยอีเวนต์อะไรไม่รู้ แต่ว่ากูมาเลยอะ อะไรไม่รู้โอ้ยวาร์ปเลย อืมเลเกอร์โคยมาแววไหนคุณพี่ทำอะไรฮะ continue continue มันบอกว่าเอาไปข้ามทูเดอะฮันตี้ โอเคช่างมัน <laughs> ช่างมันละกันนะไหนเอาปีกหาย เฮ้ยทำไมคุณมีบล็อกเลโก้ตรงนี้กันนะ ตัวปีกอะ เอามีมังกรมีเลโก้ตรงนี้คือเกิดอะไรขึ้น อ๋อ อย่าบอกนะว่าให้เราต่อบล็อกเพื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของจักรวาลน่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้ทำอะไร อืมโอเคตอนนี้เราได้บล็อกมาแล้ว โอ้ยจริง <laughs> ชาติไหนกูจะทำเสร็จเนี่ย โอ้ โอ้โอ้บล็อกเดียวเสร็จเลยเหรอไอ้บ้า ขึ้นไป auto โอ้เราไม่มีสัตว์เลี้ยงไม่มีปีกเลยกุงชางเริ่มต้นใหม่อีกแล้วน้อง เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว เอ้า ไม่ให้กลัวบอกขึ้นมา แต่กูไม่ได้เอามา เอาเป็นว่าเรื่องนั้นช่างหัวมันไปก่อนเลยกันนะตอนนี้เรามาเอาเอ่อแชมป์ตรงนี้ก่อนเลยกันนะไอ้เมื่อกี้มันมากเกินไปทุกคนเล่นไปชั่วโมงแน่ไม่ไหวไม่ไหวเวลาน้อย นี่ไปเลยโมโหมากเลย
A few moments later.
เฮ้ย โอ้ยแสบคอ ไปไป ใกล้ถึงแล้ว ทนทนอีกนิด ช่วยเร่งความเร็วได้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วพี่จ๋า ทำไมมาดูสูงจังเลยวะ ยังไม่ถึงอีกเออเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วน่ากลัวมากน่ากลัว โอ้ย ไม่เลยไหนแล้ว ไม่ถึงแน่ๆวันนี้มันถึงแน่ๆวันนี้ โอ้จะแซงกันเหรอยังไม่ให้แซงหรอกปกป้องปิดไปอันตรายเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย มึงหยุดอะไรกันไม่ถึง พกไปโง่ไปแล้ว อย่างนี้ เดี๋ยวกลับมาแก้แค้นนะนางอย่างนี้ต้องไปเอาปีกใหม่ เชี่ย เอาเลยคน กูว่าดวงกูไปกับอันแรกหมดเลยเฮียอันแรกกูเปิดมาสุ่มได้ระดับสีลุงอ่ะมึงดูนี่ดิเปิดได้แต่อะไรไม่รู้ ช่างมาแล้วกันแค่โอ้กูได้แมวหน้าเฮียนี่น่าเบื่อ ตัวกระจอกอะไม่อยากเล่น นี่ไง การอัพไซไปเลยโอ้บวกทีห้าพันห้าพันไอ้น้องเฮ้ยคุ้มแล้วน้องงานนี้ easy win easy โจเลยเนาะเฮ้ย <laughs> มาพอแล้วพอแล้วพอแล้วอืมเดี๋ยวเอาเป้าหมายเราวันนี้แบบ <coughs> ขึ้นเอาหอคอยสูงสุดก่อนแล้วกันเอ้าไอ้หกปีกนี่มันก็ไม่ได้เอายากนี่หว่า มัน <laughs> ก็ไม่ได้เอายากอย่างที่คิดนี่หว่า อืมไหนนี่จะปีนเร็วขนาดไหนกันเชียวนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วนะ <laughs> อืมกลางปีกเลยลูกพ่อ เท่านี้กูก็เป็นมังกรสมใจอยากแหละ <laughs> เฮ้ยถึงถึงมันจะคือปีกบินไม่ได้แต่บินเร็วมากเลยนี่เฮ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมากไม่ทันเอ้ยไม่ว่าใครก็โดนกูแซงหมด ถึงแน่เฮ้ย ไม่เกินหนึ่งนาทีด้วยซ้ำหรือเกินกันนะไม่รู้แต่ว่านี่มันโอ้โหโอ้โหมาแล้วน้อง มาจุดสูงสุดของจักรวาล ขอดูหน่อยนี่ เฮ้ย พี่มาเอาถ้วยรางวัลน่ะนะนี่ไงเอาเลยหนึ่งถ้วย หนึ่งสองอะไรอ่ะสองมาส่งไม่ได้พอบขี้โมเฮ้ย เมื่อกี้มันคนทะลุออกไป ทะลุไปเลยขี้โมงเลยมันว่าที่นี่คือสูงสุดแล้วโอ้ยมีขนมปังให้เอาด้วยขอแล้วกันนะ ทำอะไรได้ขนมปัง อ๋อมันคือ บวกห้าเปอร์เซ็นต์เงินไปเลยลูกพ่อบิน กลางปีกนี่ไงเบลทุกคนทุกคนเก็บภาพนี้ไว้นี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์โลกเอา ตัดคลิปเลยจบเลยแล้วกัน